ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็เอาอีกสองเรื่องราวนะที่น่าสนใจนะครับ ในช่วงนี้นะเอามาพูดให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ในเรื่องแรกนะครับ จะเป็นของคุณติ๊กเจษฎาภรณ์นะครับ จริงๆอ่ะผมว่าคนนี้คือแบบเป็นแบบไอดอลของใครหลายๆคนเลยนะครับ คือนอกจากหน้าตาเขาจะดีแล้วแล้วแบบภาคลักษณ์ในวงการบันเทิงตลอดการทำงานของเขาอะครับ ตั้งแต่อันธพาลครองเมืองอะครับ คือแบบเขารักษาภาพลักษณ์ที่ดี แล้วก็แบบเป็นแบบอย่างของดาราหลายๆคนเลยนะครับ รวมถึงแบบ character ที่แบบ เอ่อ ค้าขาอะไรแบบนี้นะครับ คือมันดูมีเสน่ห์มากนะครับ ก็ใน Twitter ของคุณติ๊กเจษฎาภรณ์นะครับ ก็ได้โพสต์ทวิตทวิตหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ก็ข้อความก็จะมาประมาณนี้นะครับ คือเขาอยากจะโดยส่วนตัวนะ อันนี้อาจจะเป็นแบบแสดงจุดยืน ไม่ดิ แสดงแบบอยากให้ประชาชนเนี่ยเห็นใจกัน ไม่ควรจะแบบเอารัดเอาเปรียบหรือว่าแบบไปทำอะไรไม่ดีทำร้ายประชาชนหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ คือในสถานการณ์แบบนี้ก็เราควรช่วยกันนะครับ เอาจริงๆแล้วอ่ะคือตำรวจอ่ะคือคนที่บังคับใช้กฎหมายใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยคือถ้าแบบตำรวจไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้ประชาชนได้ แล้วประชาชนเขาจะพึ่งใครครับ คือแบบอ่ะสมมตินะคือแบบเรามีเรื่องอะไรกัน หรือว่าเราขับรถชน หรือว่าเราไปขโมยของลักทรัพย์ต่อยตีอะไรต่างๆนานาครับ ก็โดยส่วนใหญ่แหละครับ ถ้าเราเจอแบบเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะ เราจะทำไงครับ เราก็บอกว่า เอ้ย ตำรวจไหม หนึ่งเก้าหนึ่งไหม อะไรแบบนี้นะครับ แล้วถ้าตำรวจเป็นที่พึ่งให้ประชาชนไม่ได้ มีข่าวแย่ๆให้ประชาชนแบบเนี้ย เขาจะไปพึ่งใครครับ และยิ่งด้วยตอนนี้บ้านเมืองเราไม่สิครับ ทั้งโลกอ่ะ เผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่นะ ครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์เลยนะครับ ถ้าเราแบบไม่ช่วยเหลือกัน หรือว่าเราแบบไปยังมีในเรื่องของประโยชน์ มันไม่ใช่เรื่องดีเลยครับ ไม่ใช่เรื่องดี ก็เรื่องที่สองที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ คือการปรับเปลี่ยนนะ ในส่วนของรถเมล์มาเป็นรถในการฉีดวัคซีน อันนี้ผมขอชื่นชมนะครับ ก็ถึงอาจจะแบบช้าหน่อยหรือว่าอะไรหน่อย แต่ก็ยังมีการแบบให้แบบ เออ กูทำนะ ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับ ว่าตอนนี้ประเทศไทยมีหลายคนมากนะครับ ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน แม้แต่เข็มเดียวนะครับ วันก่อนนะครับ คือผมไปตลาดใช่ไหมครับ แล้วผมก็ไปซื้ออะไรนะ ทีเนี้ยผมถามแม่ค้าว่า คือจุดฉีดวัคซีนของทางภาครัฐในจังหวัดผมอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆกับตลาดไงครับ แล้วทีนี้ผมฉีดวัคซีนเสร็จพอดีแล้วผมก็ เออ ไหนๆก็มาแถวนี้แล้วผมก็เลยไปซื้อพวกหมูพวกผักอะไรมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เลยถามเขาว่า เฮ้ยคุณ คุณฉีดวัคซีนยังครับ เขาก็บอกเขายังเลย เขายังไม่ฉีดสักเข็มเลย เขาก็รออยู่เหมือนกัน ผมก็ถามเขาว่าคุณได้ลงทะเบียนในส่วนของโครงการอะไรบ้างไหมครับ คำตอบที่ผมได้คือเขายังไม่ได้ลงทะเบียนอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนโครงการอะไรเลยนะครับ แล้วเขาก็ถามกับผมว่า แล้วหนูอะฉีดกี่เข็มแล้ว ผมก็ตอบไปว่าผมฉีดไปสองเข็มแล้วครับ แล้วเขาก็พูดอีกนะครับว่า ดีนะ หนูเนี่ยเก่งในเรื่องพวกนี้นะ แต่ป้าไม่ได้เก่งในเรื่องพวกนี้นะ ป้าก็เลยยังไม่ได้แบบลงอะไรเลย คือไอในส่วนนี้นะ ผมพูดตามตรงนะ ในด้านของเทคโนโลยีหรือว่าการลงทะเบียนอะไรต่างๆนานาครับ คือทางภาครัฐควรจะจัดให้แบบในกลุ่มของผู้สูงอายุ หรือว่าคุณแบบกลุ่มในแบบยังไม่ชำนาญในกลุ่มโซเชียลนะครับ ให้แบบได้ลงทะเบียนกันนะ เพราะเพราะแบบนั้นนะครับ คุณลองสังเกตตามแบบตามที่ฉีดต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคนที่ อายุไม่เยอะ อายุแบบน้อยๆนะ ก็จะได้มาฉีดก่อนนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมเล่าเรื่องตลกอีกอีกเรื่องนึงแล้วกันเกี่ยวกับวัคซีนนี่แหละครับ การที่เราเปลี่ยนรถเมล์มาเป็นแบบรถในการฉีดวัคซีนเนี่ยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ คือณปัจจุบันตอนนี้รถเมล์เอาตามตรงนะ ผมไม่กล้านั่งครับ เพราะว่ารถเมล์แล้วก็มันสถานการณ์ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ มันเป็นรถสาธารณะนะ เนื่องด้วยแบบเหตุการณ์แบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ การที่รถเมล์เปลี่ยนไปเป็นแบบไว้ฉีดวัคซีนเนี่ย ผมมองว่ามันดีมากเลยนะครับ เพราะว่ารถมันก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ แล้วก็แบบเราสามารถทำประโยชน์ในจุดนี้ได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีนะครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเป็นยูฟ่านะ เกี่ยวกับยูฟ่า แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็ลุงตู่เฮ่อนะครับ <laughs> มาอีกแล้วลุงตู่เฮ่อ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ